สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ กับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะมาผัดอ่า ผัดเนื้อเอ้าลืมค่ะ น้ำมันอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ผัดเนื้อกันนะคะมื้อเจ้าค่ะ ผัดกะเพรากะว่าได้นะคะกะเพราโจ๊ะโจ๊ะค่ะ เปิ้ลเอากะเพราออกมาเด็ดไห้จะข้าวในเปิ้ล กะเพราโจ๊ะโจ๊ะนะคะ ทีแรกว่าจะผัดผักซื่อๆกันเลยเปลี่ยนแผนแบบกระทันหันค่ะ เรามีกะเพรามานะคะ เหมือนเดิมนะคะ เนื้อของเราเนี่ยก็ได้ จัดการ ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อชุดนี้รู้สึกว่าจะมันเยอะเยอะค่ะ จะไม่สั่งยี่ห้อนี้แล้ว ผัดเนื้อสักนิดนึงนะคะ กะเพราค่ะกะเพรา จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ยังจะผัดผักกุ้งนะคะ กะเพราเนี่ยก็ไม่ใช่ผัดกะเพราแบบกับชนิดกะเพราจ๋านะคะ ก็ต้องใส่ใส่ผักไปด้วยค่ะไปด้วยนิดหน่อยค่ะ นี่ว่ากุ้ง เดี๋ยว ผัดกุ้งด้วยนะคะ กุ้งผัดออกบุฟเฟ่ต์เนี่ยแอนใช้เป็นกุ้งไซส์เล็กนะคะ สี่สิบสามสิบค่ะ ไซส์เล็กนะคะ แต่ถ้าเป็นกุ้งทำออกอาหารตามสั่งนะ ใส่ใส่ง่ายค่ะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกก็มันอะไรจำบ่ได้ เรื่องกุ้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นี่ต้องถามน้องค่ะถามกุ๊กนะคะเด้อ นี่ค่ะ ใส่ผักลงไปเบียดนิดหน่อยค่ะ เพราะให้เขามีแบบว่า ผักด้วยไม่ใช่มีแค่เนื้อใช่ไหมคะ น้ำตาลนะคะ ใส่หอมลงไปค่ะ สไตล์การผัดแต่ละคนนี่เขาทำไม่เหมือนกันนะคะมื้อเจ้าค่ะ หรือว่าอุ้ยสาวดอนเจ้าคือผัดจังสันบางหันมันคือผัดจังสีใช่ไหมคะ มันคนละอย่างค่ะ แล้วก็ นี่เราจะเน้นหนักน้ำมันหอยนะครั้งนี้ เนื้อเขานี่เป็นกระเดี่ยวกระเดี่ยวเป็นมีแต่มันยังไงไม่รู้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราจะมาเริ่มปรุงนะคะ น้ำมันหอยหมดเดี๋ยวจะมาขอ ฝั่งนี้สักนิดนึงค่ะ น้ำมันหอยน้ำตาลซีอิ๊วขาวเหมือนเดิมนะคะ อุ้ย โอ้ย กะเพราค่ะ กะเพราหนึ่งก็ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟโลดนะคะ กะเพราเนื้อของเราค่ะ รู้สึกว่าจะน้ำน้อยเดี๋ยวเหยาะน้ำลงไปอีกหน่อยเปิดไฟสักหน่อยนึงค่ะ แห้งกันนะเนื้อมีแต่มันอยู่ ยังไง โอ้ย พอค่ะ ขออนุญาตชิมสักหน่อยหนึ่งสิ ไม่ค่อยนัวค่ะ เนื้อเป็นแก้วแดวยังไงไม่รู้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะ หั่นบวบหอมใส่สักหน่อยสิ การทำบุฟเฟ่ของเรานี่มันจะดีหน่อยตรงที่ว่าเราสามารถอยากใส่ผักอันใดที่มันเยอะเราก็ใส่ได้นะคะ เราสิว่าได้ประมาณว่าเออต้องใส่เป๊ะๆเหมือนกับอาหารตามสั่งนะคะ ขอน้ำมันหอยอีกนิดสิ เหมือนกับไม่พอมือค่ะ นะคะ อุ้ย กระโดดโลดเต้น เอาปลาดาวใส่แบบเปิ้ล ใส่สิลืมตัว เอาขวดอยู่ในตู้เย็นออกมา ให้น้ำนะ เพื่อมันจะได้แข็งนี่นั่นเยอะ นี่นะคะ ไปเวอร์ค่ะ พอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ กะเพราเนื้อของเรานะคะราดข้าวร้อนๆส่วนนี่คือ ผัดกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหยอดไก่กันต่อนะคะ เรามาหยอดไก่กันต่อนะคะ
ถ้าไฟแรงเราก็ไปต่อไม่ได้นะคะผ่อนลงเลยค่ะ
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะคะ พร้อมบริการค่ะสำหรับไก่ทอดและอาหารบุฟเฟ่ของเรานะคะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ